ยิป SAINT LAURENT เด็กอัจฉริยะผู้ถูกดีออร์หักหลัง จากความแค้นสู่ธุรกิจแสนล้านเขาทำได้ยังไงไปฟังกันครับ ยิปแซงเริ่มต้นอาชีพ fashion ดีไซเนอร์ของเขานะครับจากการไปประกวดเวที fashion แห่งหนึ่ง ซึ่งด้วยฝีไม้ลายมือระดับสุดยอดของเขา ไม่แปลกใจเลยครับที่เขาได้รับรางวัลที่หนึ่งแถมผลงานของเขานะครับยังไปเตะตา Christian Dior ดีไซเนอร์ที่ขึ้นชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนั้นเลยครับ ถึงขนาดที่ Christian Dior เนี่ยเขาต้องเอ่ยปากชมเลยนะครับว่าเด็กคนนี้แหละคืออัจฉริยะที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ fashion ของโลกในอนาคตอย่างแน่นอน และนั่นคือจุดเริ่มต้นครับที่ทำให้เขาได้เข้าไปทำงานในฐานะมือขวาของ Christian Dior ที่นั่นเขาได้เรียนรู้อะไรต่างๆ มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการควบคุมคุณภาพ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เขาได้เรียนรู้วิธีการออกแบบเสื้อผ้า fashion จากปรมาจารย์ Christian Dior โดยตรงเลยครับ แต่ทว่าไม่นานหลังจากนั้นไม่กี่ปีนะครับ Christian Dior เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปครับ แต่ว่าก่อนที่จะหมดลมหายใจ เขาก็ได้สั่งเสียไว้นะครับว่าให้ยิปแซงเนี่ยขึ้นมาแทนที่ในตำแหน่งของเขา มันเลยทำให้ยิปแซงเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นหัวเรือใหญ่ในการออกแบบทั้งหมดของ Dior ในวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีครับ โดยในคอลเลกชันแรกต้องบอกเลยครับว่ายิปแซงเนี่ยเขาทำได้ดีมากจริงๆครับ แต่ปรากฏว่าในคอลเลกชันสอง และคอลเลกชันสามเนี่ยนะครับทำไม่ได้ตามเป้าหมายเลย จนทำให้พวกผู้ถือหุ้น แล้วก็บอร์ดบริหารของ Dior ไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะปลดยิปแซงได้ เพราะว่าคำสั่งเสียของ Christian Dior ที่ให้เอาไว้ครับ พวกเขาจึงเลือกใช้แผนการที่แยบยลแล้วก็บอกได้เลยว่าโหดมากๆครับ เพื่อที่จะปลดยิปแซงออกจากตำแหน่ง โดยวิธีการของเขานะครับคือการใช้เส้นสายทางการเมืองส่งยิปแซงไปเป็นทหารซะเลยครับ ในระหว่างที่ยิปแซงถูกส่งไปเป็นทหารเนี่ยนะครับ เขาต้องรับมือกับความเครียดความกดดันเป็นอย่างมากเลยครับ เพราะว่าเขาต้องถูกรังแกจากทหารคนอื่น เพราะว่าเพศของเขา และพวกคุณลองคิดดูสิครับว่าจากคนที่เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังอยู่ดีๆอ่ะต้องกลายมาเป็นทหารไปออกรบอ่ะมันจะปรับตัวยากแค่ไหนกันครับ แถมในระหว่างที่รับใช้ชาติอยู่นะครับ เขาก็จะต้องมาเจอข่าวสุดช็อกที่ทำให้เขาเสียสติไปเลยครับ เพราะว่าบริษัท Christian Dior ได้แอบไล่เขาออกจากบริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกอย่างเนี่ยมันหนักหนาถาโถมสำหรับเขามาก จนเขาเนี่ยต้องไปรักษาทางจิตถึง สาม ปี ด้วยวิธีการต่างๆ มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการทานยาจนไปถึงการใช้ไฟฟ้าบำบัด กว่าที่เขาจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ครับ ซึ่งนั่นทำให้เขาแค้นบริษัท Christian Dior เป็นอย่างมาก หลังจากที่เขากลับมาเป็นปกติแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ได้ทำการฟ้องร้องบริษัท Christian Dior ทันทีเลยครับ ในข้อหาผิดสัญญาที่ไล่เขาออกอย่างไม่เป็นธรรม จนเขาชนะคดีและได้รับเงินทุนมาก้อนหนึ่งครับ และเขาคิดเลยนะครับว่าเขาจะเอาเงินทุนก้อนนี้แหละมาแก้แค้น Christian Dior ให้จนได้ครับ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดแบรนด์ที่ชื่อว่ายิป SAINT LAURENT ครับ โดยเขารู้นะครับว่าถ้าเขาจะทำให้ยอดขายของ Dior ตกได้เนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนเทรนด์ fashion การแต่งกายของผู้หญิงให้ได้เช่นกัน จากที่แต่งตัวเป็นสาวหวานแบบ Christian Dior ให้กลายมาเป็นการแต่งตัวแบบเท่ๆ ทันสมัยแทนครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาทำได้เนี่ยนะครับ ยอดขายของ Dior จะต้องสั่นสะเทือนอย่างแน่นอน ถึงแม้การเปลี่ยนเทรนด์ fashion จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้นะ แต่ว่ายิปแซงเนี่ยเขารู้นะครับว่าจะต้องทำยังไงครับ โดยกลยุทธ์ของเขานะครับคือการเล่นกับอุดมการณ์ของผู้คนครับ โดยต้องเล่าย้อนไปนิดนึงนะครับว่าในสมัยนั้นการเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของผู้หญิงเนี่ยมันกำลังมามากเลยครับ เขาจึงได้จับจุดนี้แหละครับมาเป็นจุดขายในการออกแบบคอลเลกชันใหม่ของเขา โดยวิธีการนะครับคือการเอาชุดสูททักซิโดของผู้ชายนี่แหละ มาปรับดีไซน์ใหม่ มาตีความใหม่ให้กลายเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงครับ ซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ Dior โดยสิ้นเชิงเลย จนมันเกิดกลายเป็นกระแสเทรนด์ใหม่ทำให้ผู้หญิงในสมัยนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาใส่กางเกงกันหมดเลยครับ มันเลยทำให้สินค้าของคอลเลกชันนี้ขายดีถล่มทลายถึงขนาดที่เชื้อพระวงศ์ของฝรั่งเศสยังต้องหันมาแต่งตัวในสไตล์ของยิปแซงเลยครับ และนั่นทำให้ยิปแซงประสบความสำเร็จอย่างมากเลยครับ และกลายเป็นแบรนด์คู่กัดกับ Dior จนถึงทุกวันนี้